วันนี้ก็มีวลีเด็ดของพรรคเพื่อไทยเกิดขึ้นนะคุณก้อง
ครับ
วลีเด็ดว่า
ก็บอกว่าไม่ได้แข่งนะฮะ แต่ว่าขอนะฮะ เราขอ นั่นคือเรื่องอะไรฮะ ก็คือเรื่องของ
ประธานสภาเนี่ยค่ะเอาง่ายๆเลยค่ะเราไม่แข่งเราขอนะอ่ะโอเคค่ะเขาบอกว่าวันนี้เพื่อไทยนะคะออกมาระบุชัดเจนค่ะว่าไม่เคยเสนอสูตรอื่นใดๆเลยนอกจาก
นั่นเองฮะ ครับ แล้วขอฮะ
สิบสี่บวกหนึ่ง ค่ะพร้อมระบุว่านะคะหากยังไม่ชัดเจนจะยังไม่เสนออะไรเพื่อไม่เกิดความไม่พอใจค่ะ
ครับวันนี้ครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับกล่าวถึงความคืบหน้าการหารือตำแหน่งประธานสภานะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยมีการแจ้งนัดหมายหารือมาในวันที่สองกรกฎาคมและเห็นชัดเจนครับว่าไม่เลื่อนอีกแล้วซึ่งจะมีการประชุมแปดหัวหน้าพรรคในวันเดียวกันโดยคณะทำงานจะนำข้อหารือภายในของพรรคครับไปพูดคุยให้มั่นใจว่าทั้งสองฝ่ายจะพูดคุยและสรุปกันด้วยดีครับขณะที่ครับนายภูมิธรรมเวชยชัยเหล่าหน้าพรรคเพื่อไทยครับกล่าวถึงการปรับสูตรปมประธานสภา สิบห้าบวกหนึ่ง บ้างและ สิบสามบวกหนึ่ง บ้างครับว่าในส่วนคุณภูมิธรรมบอกว่าตนเนี่ยก็งงกับข่าวนี้ว่าออกมาได้อย่างไรครับเราไม่เคยได้ยินและเราไม่เคยได้พูดด้วยจึงยังยืนยันจุดเริ่มต้นก็คือ สิบสี่บวกหนึ่ง ซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ยืนยันโดยยึดหลักการนี้เป็นตัวประกอบในการเจรจาครับไม่แต่ก็ไม่ใช่สูตรที่ตายตัวขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า สิบสามบวกหนึ่ง หรือ สิบห้าบวกหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นข่าวมาจากที่ใดแต่พรรคเพื่อไทยไม่เคยเสนอสูตรนี้นะครับ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมยังกล่าวต่อนะฮะว่าตอนนี้ยังเป็นสูตรนี้ครับที่ยังไม่ได้คุยกันเพราะต้องเริ่มต้นจากจุดนี้เพราะเราเคยเสนอไปพรรคก้าวไกลไปแล้วแต่ยังไม่เคยได้รับคำตอบที่เป็นทางการชัดเจนเราจึงต้องคิดว่าเริ่มต้นจากสูตรที่ค้างไว้ส่วนจะเป็นอย่างไรอยู่ที่การเจรจาครับ
มาที่คนข้างๆนะคะเสริมค่ะนายแพทย์ชลน่านนะคะก็ได้มีการกล่าวเสริมในเรื่องนี้ว่าเราเนี่ยเป็นพรรคอันดับสองค่ะแล้วก็เข้าใจตัวเราเองดีเพราะฉะนั้นหลักในการเจรจาเนี่ยเราเคารพพรรคอันดับหนึ่งตลอดเวลาพร้อมระบุด้วยว่าเราใช้คำว่าข้อเสนอเพื่อให้พรรคอันดับหนึ่งได้พิจารณาซึ่ง
ครับ
สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ก็คือข้อเสนอนั่นหมายความว่าเราเคารพสิทธิท่านตลอดเวลาเราร้องขอไปว่าท่านจะพิจารณาหรือไม่ไม่ใช่การยื้อแย่งไม่ใช่การบีบบังคับฉะนั้นวงเจรจาแต่ละฝ่ายต่างก็รู้ดีค่ะคุณภูมิธรรมนะคะยังได้กล่าวด้วยค่ะว่าเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยคุณก้องสลับกันเสริมนะคะว่าที่จริงเนี่ยสูตร
ครับ
สิบสี่บวกหนึ่ง เนี่ยเราเสนอบนพื้นฐานคะแนนที่ไล่เลี่ยกันนะและเราก็อยากรักษาเจตนารมณ์อารมณ์ความรู้สึกแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายว่าเราเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ทำงานร่วมกันต่อกันได้เพราะเราเสนอให้มีการพูดคุยกันแต่เราก็ยังไม่ได้รับข้อคำตอบใดๆแต่สิ่งที่ออกมาข้างนอกล้วนเป็นคำตอบของรายบุคคลนะยังไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการ ส่วนนายแพทย์ชลน่านนะคะมีการกล่าวย้ำเพิ่มว่าในการเจรจาเนี่ยจะมีการยึดเสียงของประชาชนเป็นตัวตั้งที่เลือกพรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียง ถ้าพรรคก้าวไกลอันดับหนึ่งยืนยันไม่ให้เก้าอี้ประธานสภาพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสองก็ต้องกลับมาทบทวนว่าจะพิจารณาอย่างไรต่อไป แต่ก็ยังยืนยันว่าอยู่บนพื้นฐานการตั้งรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตยร่วมกันส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลแจ้งเลื่อนการประชุมคณะเจรจาตำแหน่งประธานสภาพร้อมกับให้นายปฏิพัฒน์สันติพาดาเดินสายโชว์วิสัยทัศน์ในการชิงเก้าอี้ดังกล่าวว่ายังคงอยู่ในการพูดคุยและพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการเสนอชื่อบุคคลเพราะยังเคารพการปรึกษาหารือและการตัดสินใจร่วมกันอยู่และพรรคเพื่อไทยเนี่ยหากยังไม่ชัดเจนก็จะยังไม่เสนออะไรเพื่อไม่เกิดความไม่พอใจจากผู้สนับสนุนขณะเดียวกันก็ยังแสดงความมั่นใจถึงบุคลากรที่มีความพร้อมในการนั่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎรว่ามีหลายคนเลยที่มีประสบการณ์และเขาก็มีความรู้ความเข้าใจด้วย
ครับส่วนที่มีนะครับชื่อของคุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรคครับชิงเก้าอี้ประธานสภาด้วยนะครับเหตุผลว่าให้มีความสมดุลและให้กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้สึกดีคือให้หัวหน้าพรรคทั้งสองพรรคควรได้ตำแหน่งที่สมดุลกันมีเหตุผลนะครับเพื่อทำงานร่วมกันและประสานได้ดีครับแต่ก็ไม่ได้ชี้ชัดว่านั่นคือข้อสรุปโดยอยู่ที่การเจรจาและกรรมการบริหารพรรคเป็นผู้พิจารณาครับส่วนการพูดคุยในวันที่สองกรกฎาคมนี้นะครับจะมีการคุยกันลงตัวหรือไม่ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการเลื่อนประชุมสภาจากวันที่สี่กรกฎาคมออกไปเลยแต่ว่ามีการประชุมมีการออกหนังสือมาแล้วว่าประชุมแน่สี่กรกฎาคมนะครับและจะกระทบการประชุมของแปดพรรคในวันที่สองกรกฎาคมนี้หรือไม่ครับซึ่งเบื้องต้นก็ทราบข้อมูลนะครับว่าจะมีการประชุมในวันที่สี่กรกฎาคมครับแล้วก็ยังคงมั่นใจนะครับว่าข้อสรุปที่จะออกมาจากทั้งสองฝ่ายจะเป็นข้อสรุปที่ดีครับทุกฝ่ายยอมรับและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลร่วมแปดพรรคได้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณหมอชลน่านกันเลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เราค่อนข้างระมัดระวังมากในการที่จะเสนออะไรลงไป แม้เราแม้แต่เราเสนอขอตำแหน่งประธานสภาเนี่ยครับ ไม่ใช่แค่เจ้าตัวนะฮะ ทุกอย่างมันมาลงที่เพื่อไทยหมดเลยโดยความไม่เข้าใจเนี่ยมันเป็นเพียงขั้นตอนเราข้อเสนอขอไปเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นการเสนอชื่อ ตำแหน่งประธานสภาของพรรคเพื่อไทย ในภาวะการที่เรากำลังขอเสนอขอตำแหน่ง โดยที่ยังไม่ได้รับคำตอบเนี่ยนะครับ ถ้าเราดันเอาชื่อใครคนใดคนหนึ่งขึ้นไปเสนอประกบกับก้าวไกลเนี่ย เพื่อไทยจะถูกประณามมากกว่านี้ จะถูกมองว่าเป็นการแข่งทันทีนะครับซึ่งเราบอกว่าเราไม่ได้แข่งนะเราขอนะครับขอกับแข่งในความหมายต่างกันเยอะ
ขอไปตกลงกันก่อน
เราขอให้คุณอนุญาตให้เราหรือไม่ไม่ได้ขอตกลงนะครับขอไปเลยว่าคุณจะให้เราหรือเปล่า
ที่ที่หมอพูดแบบนี้เนี่ยในลักษณะถ้าเกิดสมมติถ้าเขาไม่ยืนการไม่ให้เราอะคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไงครับเขาเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้กลับมาพิจารณาว่าเมื่อเขาไม่ให้แล้วเนี่ยเพื่อไทยเราเป็นพรรคอันดับสองเราจะพิจารณาอย่างไรในการร่วมทำงานกับเขาเนี่ย เราจะพิจารณาอย่างไรเราจะทำงานแบบไหนครับ
พิจารณา
ครับ ก็บอกว่า
คุณก้องคุณผู้ชมคะ
ครับ
เกาะติด thaipost ไว้นะคะ คิดว่าน่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรที่ชัดเจนออกมา
อืม ครับ
ช่วงหัวค่ำเนาะเรา
อืม อาจจะดึกๆนิดนึง
อันนี้ค่ำยัง
ค่ำแล้วฮะ
ค่ำแล้วค่ำอีก
ดึกกว่านี้อีกนิดนึง <laughs> ครับ
อ่า เกาะติดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีออกมาแน่นอนเลยค่ะ
ครับ ก็ถือว่านะฮะ เรียกว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นวลีเด็ดของวันนี้ที่คุณหมอชลน่านบอกว่าเราไม่ได้ตั้งประธานสภาแข่งนะ แต่เราขอเราขอว่ามันพรรคอันดับสองได้ไหม
เราขออืม
แต่ถ้าไม่ได้ก็ว่ากันอีกทีนึง
อืม
คุยกันใหม่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าจะมีอะไรที่ซับซ้อนเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านี้
ครับ
อย่าลืมคุณผู้ชมค่ะเกาะติด thaipost ไว้นะคะ
ครับ ครับ